เขียนรายงานนะก็มีการแสดง
มีโอกาสก็จะมาแสดงให้ชมใหม่
วันหน้าฟ้าใหม่ก็จะมาแสดงกันใหม่
ขอสนับสนุนและขอขอบคุณ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน ขอให้
ทุกๆ ท่าน ครับ
มีความสุข
และก็ขอบคุณนายอำเภอ ที่ว่าการอำเภอ
ท่าน
เจ้าของสถานที่ ท่านนายก
เทศมนตรีอัมพวา
ที่ให้ได้โอกาส